สามเหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยไมล์หนึ่งหมื่นโลเท่านั้นนะครับผม ข้อที่สองนะครับคันนี้ได้รถบ้านมือเดียวครับผมอ่าข้อที่สามคันนี้ได้รถ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับผมอ่าได้รถ เอ่อตัวสีนี่คือเดิมทั้งคันเลยนะผมโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะสวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับเราจะได้เป็นรถ TOYOTA YARIS ครับผมคันนี้ได้รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้รถปี สองพันยี่สิบ ตัวรองท็อปนะครับราคาไม่แพง สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นถ้าซื้อกันผ่อนคันนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน เท่านั้นเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับได้ไม่เสียเวลาครับไป ตัวรถของเราจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนี่เลยสวยๆเลยนะเห็นไหมเป็นทรงห้าประตูนะครับอ่ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับผมเลขทะเบียนเก้า หนึ่ง สี่ สองครับผม อ่ะดูรอบๆกันเลยคันนี้จะเป็นทรงห้าประตูนะครับขับง่ายขับสะดวกขับประหยัดน้ำมันครับผมดูรอบๆกันเลยครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับนี่สองจุดนะครับเห็นไหมอ่ะเวลาถอยใกล้ๆชนจะมีเสียงร้องเตือนนะครับสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลง่ายนะครับ ได้สวยได้สดได้เดิมนะครับใครหารถเดิมๆปีใหม่ๆไมล์น้อยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับกุญแจเป็นแบบนี้นะครับผมรีโมทเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูเลยครับ อ่า มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดกิโลนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดกิโลรับประกันไมล์แท้ไมล์น้อยของแท้เลยนะครับผมตรวจเช็คไมล์กอซื้อคืนเต็มราคานะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเน้นขายรถบ้านมือเดียวจะไม่มีปัญหาเรื่องการกรอไมล์นะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับผมเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับไว้ปรับเครื่องเสียงนะผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดนะครับผมด้านขวารับสายบลูทูธครับผมอ่า ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้โตโยต้าจะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับมีช่องวางแก้วสองช่องด้านหน้านะครับ อ่าตัวแอร์เขาเนี่ยจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมปรับโหมดออโต้ได้นะครับเห็นไหมกดปิดแอร์กด off ตรงนี้กดเปิดแอร์กดออโต้ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าปรับองศาได้นะครับผมยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับผมปิดแอร์กด off ตรงนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้วิทยุของเขาเนี่ยมาจากโรงงานเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับผมใส่ ซี ดี ด้านบนได้นะครับผมบลูทูธได้นะครับผมเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เสียบเอ่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมเอาเสียงเข้าไปเล่นในตัวรถได้นะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้แบบนี้แล้วนะครับเป็นพยานปากเอกให้เราได้เวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถุงลมคู่หน้าครับผมถุงลมด้านคนขับด้านคนนั่งครับผมตัวนี้จะบอกว่ามีถุงลมรอบรอบคันเลยนะผมที่เสาก็มีนะผมเสาหน้าเสาหลังเบาะข้างมีหมดนะครับตัวนี้มีถุงลมทั้งหมดอ่าเก้าลูกนะครับมีถุงลมทั้งหมดเก้าลูกเลยรอบคันปลอดภัยแน่นอนนะครับ อ่า ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายแดงนะครับผมเห็นไหมเบาะดำตะเข็บแดงเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับจะทำให้รถมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้จะมีถุงลมด้านใต้นี่นะครับผมตำแหน่งถุงลมนะครับฝากระโปรงด้านหน้าดึงตรงนี้นะครับผมอ่าเซ็นเซอร์ถอยหลังเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ โอเคเลยนะครับผมเราก็จะมีถุงลมฝั่งคนขับด้านด้านซ้ายขวานะครับผมตรงตำแหน่งนี้แล้วก็ปีกเบาะแล้วก็ด้านหลังนะครับผมคือถุงลมเนี่ยมีรอบคันเลยนะครับกระจกไฟฟ้าด้านคนขับปรับไฟฟ้านะผมมีเซ็นทรัลล็อกมีตัวล็อกกระจกปรับกระจกหูช้างปรับพับได้นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังต่อเลย ด้านหลังนะครับ สวยๆสดๆเห็นไหม รถบ้านมือเดียวรถบ้านสภาพดีนะครับ ได้ความสวยได้ความสดได้ความจริงเลยนะครับคันนี้อ่ะมาดูด้านท้ายครับ แตะแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยครับ อ่าถุงยังไม่ได้แกะเลยนะเห็นไหม หัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ ชิ้นฝากระโปรงมองเห็นไหม ตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับผมตะเข็บด้านหลังฝั่งขวานะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีที่ตินะครับคันนี้ใครหารถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับคันนี้โอเคเลยนะครับ มีชุดปะยางของเขานะครับ ให้ดูตะเข็บด้านล่างเห็นไหม ซีลด้านล่างเนี่ยจะเป็นซีลสีไข่ไก่แบบนี้ อันนี้คือรถเดิมๆของเขาต้องเป็นแบบนี้นะครับ รถที่ไม่โดนชนต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับ น้ำมันรุ่นนี้เติม เก้าสิบเอ็ดโซฮอล์เก้าสิบห้าโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับ เติมได้สามตัวครับผม อ่ะ มาดูเครื่องยนต์กัน สวยๆเดิมๆมาครับ ช่างที่ไหนบอกรถโดนชนเอามาหาผมได้เลยนะ เรารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ นี่เลย สวยเดิมนะครับผม หัวน็อตเห็นไหม หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ ชิ้นแก้มเห็นไหมครับ เห็นไหมมอกอยู่ครบเลยนะครับผม นี่ชิ้นแก้มให้ดูหลายๆมุมนะครับ เห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับผม อ่า มาคานหน้าฝั่งขวาบ้างนะครับ ให้ดู เดี๋ยวผมแง้มให้ดูเห็นปะ ปึ๊บ เห็นไหม หัวน็อตไม่มีรอยแกะเห็นไหม โอเค ฝั่งซ้ายบ้างครับ หัวหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ ชิ้นแก้มนะครับ เห็นไหม เห็นปะให้ดูมุมนะครับ สวยเดิมทุกจุดนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมยกตรงนี้ให้ดูนะ เห็นปะ คานหน้าฝั่งซ้ายนะครับ เดิมหมดครับ อ่า ฝากระโปรงก็เดิมนะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ อ่ะ ก็สรุปกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เราจะได้เป็นรถ TOYOTA YARIS นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้ เจ้าของเดิมผู้หญิงใช้มือเดียวเลยนะครับผม รถปี สองพันยี่สิบ ได้รถปีใหม่นะครับ ได้ไมล์น้อยจริงๆนะครับผม เลขไมล์หมื่นหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะครับผม ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงิน เบาะหนังเป็นสีดำ ภายในก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการหารถปีใหม่ไมล์น้อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้เรียกว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ขับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ รุ่นนี้อัตราการกินน้ำมันทำได้ถึงประมาณ ยี่สิบ โลลิตรนะครับ ค่อนข้างประหยัดมากๆเลยนะครับ อ่า ไมล์น้อยรถบ้านมือเดียวนะครับ ค่าตัวเขาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ซื้อเงินสดจ่ายยอดนี้ไม่ต้องจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก สองหมื่น นะครับ จ่าย สามแสนห้าหมื่น เท่านั้น ซื้อเงินสดจ่ายยอดนี้ ถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้นนะครับผม จ่าย หนึ่งพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน หก ปี เจ็ด ปีเลือกได้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ เรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม เรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดไหนก็สามารถเช็คกับเราได้นะครับ ลูกค้าที่ต้องการเพิ่มเงินดาวน์มายอดกู้ลดลงยอดผ่อนจะลดลงตามปรึกษากันได้นะครับ คุยกันได้ยอดดาวน์ยอดผ่อนนะครับ โอเคเลยนะครับผม ใครที่หารถประมาณนี้อยู่นะครับผม แบรนด์ Toyota ใช้งานสะดวกนะครับผม อะไหล่ถูกเครื่องทนนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย ใช้ต่ออีก สิบถึงยี่สิบ ปีได้เลยนะครับ รถค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ได้ความสวยได้ความสดได้ความจริงได้รถมือเดียวครับผม โดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับ